สวัสดีนักเรียนชั้นม.2 ทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาพบกับการเรียนในวิชาเศรษฐศาสตร์นะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับการผลิตสินค้าและบริการนะครับ เดี๋ยวเราจะเรียนในรูปแบบที่จะมีภาพสไลด์จาก PowerPoint นะครับขึ้นอยู่ที่หน้าจอแล้วก็มีตัวหนังสือ นักเรียนสามารถจดบันทึกได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีการสั่งงานนะครับ อยู่ในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสำหรับคนที่ได้ไปรับใบงานเมื่อวานนี้นะครับ ก็ดำเนินการเขียนตามที่คุณครูได้ขึ้นสไลด์โชว์อันนี้ก็ได้ แต่สำหรับใครที่ไม่ได้ไปรับเอกสารนักเรียนสามารถดูจากวิดีโอของครูนี้ได้เลย แล้วก็ใช้กระดาษ A4 ในการปฏิบัติงานนะครับ ในการทำงานของนักเรียนนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าวันนี้เราจะเรียนกันเรื่องอะไรนะครับ ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการผลิตสินค้าและบริการนะครับ ราคาปัจจัยการผลิตนะครับ อันดับหนึ่งเลย เนื่องจากราคาปัจจัยการผลิตนะครับ เป็นตัวกำหนดต้นทุนการผลิตของสินค้าและบริการ ซึ่ง การเปลี่ยนแปลงราคาปัจจัยการผลิตทำให้ต้นทุนการผลิตเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เช่น ถ้าค่าจ้างแรงงานสูงขึ้นจะทำให้ต้นทุนการผลิตสินค้าโดยทั่วไปเนี่ยสูงขึ้นเช่นเดียวกัน ส่งผลให้ปริมาณการผลิตสินค้าและบริการเนี่ยลดลงได้นะครับดูจากตารางก่อนนะครับ ตารางที่ 1 ที่เป็นสีเขียวนะครับ ก็คือถ้าต้นทุนการผลิตต่ำนะครับ มีกำไรมาก ผลิตมากขึ้น มีสินค้าบริการมากขึ้น หมายความว่าถ้าต้นทุนการผลิตเนี่ยมีราคาค่อนข้างต่ำ จะสามารถสร้างกำไรให้ได้มากขึ้น ผลผลิตก็จะมีมากขึ้น สินค้าและบริการก็จะมีมากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ ตัวกรอบสีส้มนะครับ ถ้าต้นทุนการผลิตสูงก็คือมีราคาสูง ก็จะได้กำไรน้อยลง การผลิตก็จะต้องน้อยลงเช่นเดียวกัน สินค้าและบริการก็จะลดลงตาม ต้นทุนของการผลิตนะครับ ข้อที่2นะครับ ราคาสินค้าชนิดอื่น การเปลี่ยนแปลงของราคาสินค้าชนิดหนึ่ง อาจมีผลกระทบต่อปริมาณการผลิตสินค้าและบริการ เช่นนะครับ ถ้าราคาส้มลดลง ชาวสวนอาจหันไปปลูกมะนาวแทน ทำให้ปริมาณความต้องการขายส้มเนี่ยลดน้อยลง เนื่องจากผู้ผลิตดังกล่าวนะครับ คาดว่าตนจะได้รับกำไรเพิ่มขึ้นจากการปลูกมะนาวแทนส้มนะครับ ในข้อที่3นะครับ เทคโนโลยีการผลิต ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมีผลทำให้ต้นทุนการผลิตต่อหน่วยลดลง เนื่องจากปัจจัยการผลิตจำนวนเท่าเดิม แต่ผู้ผลิตสามารถผลิตสินค้าได้ปริมาณที่มากขึ้นนะครับ เช่น การใช้เทคโนโลยีเครื่องจักรเพื่อเพิ่มความสามารถในการไถเก็บเกี่ยว หรือการใช้เทคโนโลยีในการเพิ่มผลผลิต เช่น ปุ๋ยเคมี ยาปราบศัตรูพืช จะทำผลผลิตให้มีคุณภาพสูงขึ้น และมีปริมาณที่เพิ่มขึ้น ต้นทุนต่อหน่วยก็จะมีราคาต่ำลงนะครับ ถ้าอย่างคนในสมัยก่อนเวลาจะทำนาข้าวนะครับ ก็จะใช้วิธีการมือเนี่ยนะครับในการเก็บเกี่ยว แต่ปัจจุบันของเรานะครับ ก็จะมีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ใช้รถไถเนี่ยนะครับเป็นการเก็บเกี่ยว เพิ่มความรวดเร็วด้วยอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ลดต้นทุนค่าแรงค่าจ้างต่างๆ ในการทำนาข้าวหรือการเก็บเกี่ยวข้าวด้วยนะครับ ข้อที่4นะครับ ภาษีจำนวนภาษีที่รัฐบาลจัดเก็บการขายสินค้าและบริการเป็นปัจจัยหนึ่งที่เป็นตัวกำหนดต้นทุนการผลิตสินค้าและบริการนะครับ ถ้ารัฐบาลเก็บภาษีในอัตราที่สูงจะทำให้ต้นทุนการผลิต สูงขึ้นเช่นเดียวกันทำให้การผลิตสินค้าและบริการลดลงนะครับ แต่ถ้ารัฐบาลเก็บภาษีในอัตราที่ลดลงทำให้ต้นทุนการผลิตสินค้าลดลง แล้วการผลิตสินค้าและบริการก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ภาษีทุกอย่างที่รัฐบาลเป็นคนเก็บนะครับ จากการขายสินค้าต่างๆ พวกนี้ หรือสินค้านำเข้าเนี่ยภาษีทั้งหมดก็จะถูกเข้าอยู่ที่คลังของรัฐบาลนะครับ หลังจากนั้นก็นำภาษีพวกนี้เอามาใช้จ่ายในเรื่องของการสาธารณูปโภคคมนาคมต่างๆ อย่างที่ครูเคยอธิบายไปแล้วนะครับ ข้อที่5นะครับ สภาพดินฟ้าอากาศ ส่วนใหญ่จะมีอิทธิพลต่อการผลิตทางการเกษตรนะครับ ถ้าฝนตก ต้องตามฤดูกาลผลผลิตก็จะมีมากและอุดมสมบูรณ์ แต่ถ้าสภาพดินฟ้าอากาศไม่ดี ปริมาณผลผลิตก็จะน้อยลงนะครับ อย่างเช่น ในประเทศไทยเราเป็นเมืองเกษตรแน่นอนครับ ปลูกข้าว มีการทำสวน ปลูกผักต่างๆครับ หากไม่มีฝนฟ้าตกเลย ดินที่อุดมสมบูรณ์ในประเทศของเราก็อาจจะเสื่อมคลายไปก็ได้นะครับ หรือในแม่น้ำที่เรามีแม่น้ำมากมายมีน้ำใช้ตลอดทั้งปี ก็อาจจะไม่มีน้ำใช้เลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการทำเกษตรจึงมีส่วนสำคัญในเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศด้วยนะครับ ในข้อที่6นะครับ ความต้องการและความพึงพอใจของผู้บริโภคนะครับ ผู้ผลิตหรือผู้ให้บริการต้องคำนึงถึงความต้องการของลูกค้าเป็นสำคัญ และการผลิตสินค้าที่ตรงกับความต้องการเพื่อตอบสนองความพึงพอใจของผู้บริโภค เช่น สินค้าและบริการที่ผลิตขึ้นต้องมีคุณภาพดี มีราคาที่เหมาะสมกับคุณภาพของสินค้า และมีความคุ้มค่า สินค้ามีการออกแบบให้สวยงามตามสมัยนิยมนะครับ ไม่ว่าจะทำผลิตสินค้าอะไรก็ตามแต่จะเป็นประเภทสินค้าที่เป็นเครื่องดื่ม เครื่องดื่มก็ต้องมีรสชาติที่อร่อย ฉลากสินค้าก็ต้องมีความดึงดูด มีความสวยงามเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเวลาจะผลิตสินค้าอะไรก็ตามแต่นะครับ เราต้องคำนึงถึงสิ่งที่ลูกค้าพึงพอใจด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น ถ้าลูกค้าสนใจเราก็จะสามารถขายได้นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องของหลักการผลิตสินค้าและบริการอย่างมีคุณภาพนะครับ ในช่วงนี้นะครับก็จะมีการให้นักเรียนทำใบงานนะครับ หากใครเมื่อไปรับใบงานเมื่อวันจันทร์มาแล้วนะครับ ให้นักเรียนนำใบงานมาเขียนตามได้เลยนะครับ แล้วก็ดู สรุปความรู้ได้จาก ในคลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ไปรับใบงานนะครับ ก็ให้นักเรียนใช้กระดาษ A4 นะครับร่างแบบฟอร์มตามที่คุณครูขึ้นหน้าจอนี้เลยนะครับ แล้วก็เขียนสรุปความรู้จากสิ่งที่นักเรียนได้เรียนในคลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วนำส่งในวันจันทร์นะครับ อาทิตย์ต่อไปก็คือในวันจันทร์ ใครที่จะส่งในทางแชทส่วนตัวครูก็ส่งมาได้เลยโดยการถ่ายภาพนะครับ แต่ถ้าใครจะส่งในลักษณะก็คือ นำใบงานมายื่นให้กับครูที่โรงเรียนในวันอังคาร แล้วรับใบงานใหม่ในวันอังคารก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับสัปดาห์หน้านะครับในการส่งงาน หลักการในการผลิตสินค้าและบริการนะครับ จะต้องมีการผลิตสินค้าอย่างมีคุณภาพ ผู้ผลิตจะต้องคำนึงถึงประโยชน์ที่ผู้บริโภคพึงจะได้รับ ความปลอดภัยของผู้บริโภค และต้องคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมด้วยการไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม และก็ต้องใช้ทรัพยากรอย่างธรรมชาติอย่างคุ้มค่านะครับ ดังนั้นผู้ผลิตจึงจะต้องมี คุณธรรมดังต่อไปนี้ คุณธรรมที่1นะครับสำหรับผู้ผลิตนะครับ 1. ต้องคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม การผลิตสินค้าและบริการผู้ผลิตต้องคำนึงถึงผลกระทบที่มีต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ เช่น ผู้ผลิตสินค้าที่ทำจากไม้ ตู้ เตียง โต๊ะต่างๆ เก้าอี้พวกนี้นะครับที่ทำจากไม้เนี่ยควรมีการปลูกป่าทดแทนไม้ที่นำไปใช้ด้วยนะครับ ไม่ปล่อยให้เกิดน้ำเสียจากการผลิตลงสู่แหล่งน้ำ เช่นโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ ที่อยู่ติดกับแม่น้ำต่างๆนะครับ จะทำให้น้ำเสียได้นะครับ ผลกระทบก็คือบริเวณกว้างเลยในตามสายแม่น้ำนั้นนะครับ ในข้อที่ 2 ต้องมีความซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภคนะครับ ในเรื่องของการชั่งตวงและก็วัด หรือการกำหนดราคาสินค้าและบริการนะครับ ผู้ผลิตต้องมีความซื่อสัตย์และสุจริตนะครับ ไม่ว่าเราจะซื้อเงาะ 1 กิโลเราชั่งไป 5 ขีดได้ไหมก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วเราไม่มีความซื่อสัตย์พอ ซื้อ 1 โลก็ต้อง 1 โลครับ ข้อที่ 3 นะครับ มีจิตสำนึกที่ดีในการผลิตสินค้าและบริการ โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้บริโภค จะต้องสะอาด มีอนามัยที่ดีนะครับ ข้อที่ 4 มีจรรยาบรรณในการรับผิดชอบต่อสังคมและส่วนรวมนะครับ เช่น ไม่โฆษณาสรรพคุณสินค้าและบริการที่เกินความเป็นจริง ไม่ปลอมสินค้านะครับ เช่น รีวิวสินค้าครีมทาผิวนะครับ ว่าทาประมาณ 2 วันปุ๊บขาววิ้งเลย อันนี้คงเป็นไปไม่ได้หรอกครับ ที่จะมาขาวขนาด 2 วันอย่างนั้นนะครับ ก็เป็นการโฆษณาชวนเชื่อจนเกินความเป็นจริงนะครับ ไม่ปลอมสินค้าด้วยนะครับ อันนี้มีผิดกฎหมายนะครับ ต้องระวัง ในข้อที่ 5 นะครับ เป็นข้อที่สำคัญเลยข้อนี้ก็คือการวางแผนก่อนเริ่มลงมือทำกิจกรรมทางเศรษฐกิจนะครับ ก่อนจะผลิตสินค้าและก็บริการในแต่ละครั้ง ผู้ผลิต ที่มีคุณภาพจะต้องมีการศึกษาสำรวจวิจัย ความต้องการของผู้บริโภคก่อนเสมอนะครับ เพราะว่าผู้บริโภคนั้นมีความต้องการที่จะบริโภคสินค้าชนิดไหนแบบไหน ทันสมัยไหม มีรูปลักษณะเป็นอย่างไร ชอบในลักษณะที่ไม่เคยอยากลองอยากชิมอะไรแบบนี้มากกว่านะครับ ก็จะดึงดูดลูกค้าได้นะครับ เพราะฉะนั้นในข้อที่ 5 นี้เราจะต้องเริ่มจากการวางแผนก่อน แล้วถึงจะเริ่มของการ เจาะกลุ่มเป้าหมายของลูกค้าว่าลูกค้าเนี่ยชอบแบบไหนนะครับ แล้วเราก็จะผลิตสินค้าแบบนั้นให้ ลูกค้าเนี่ย ซื้อสินค้าจากเราให้ได้มากที่สุดนะครับ แต่ว่าสินค้านั้นนะครับที่เราจะต้องผลิตออกมา จะต้องมีราคาที่ต้นทุนต่ำแต่สินค้านั้นจะต้องมีคุณภาพดีเช่นเดียวกันด้วยนะ ข้อที่ 6 ข้อสุดท้ายนะครับ มีทัศนคติที่ดีในการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล การใช้ทรัพยากรเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลก็คือการนำทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดมาใช้ให้คุ้มค่าและก็ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับ ก็คือว่าผู้ผลิตนั้นจะต้องคำนึงถึงทรัพยากรให้มากที่สุดนะครับ ว่าเราจะนำทรัพยากรมาใช้แล้วเนี่ยเราจะต้องทำให้เกิดอย่างคุ้มค่าแล้วก็เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับ ก็จบลงเรียบร้อยแล้วนะครับในการเรียนออนไลน์ในวันนี้นะครับ ก็เพียง 10 นาทีกว่าๆนี่เองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้มีการบ้านก็ทำการบ้านด้วยนะครับ จะให้นักเรียนนำส่งในวัน อังคารนะครับสำหรับคนที่มารับรายงานที่โรงเรียนก็ส่งวันอังคาร แต่ถ้าเกิดนักเรียนอยากจะส่งทางแชทส่วนตัวก็สามารถส่งได้ก็คือได้ตั้งแต่วันจันทร์นะครับ โดยการถ่ายภาพแล้วก็ส่งมาทางแชทส่วนตัวของครูคือ Messenger นะครับ อันนี้คือตัวสุดท้ายแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ จนถึงจบณตอนนี้ให้นักเรียนทักแชทมาหาครู นะครับ แล้วบอกกับครูว่าผมเข้าใจแล้วครับ นะครับ เป็นการดูคลิปวิดีโอจนจบเป็นการรายงานตัวสำหรับครูนะครับ ให้นักเรียนทักแชทมาบอกครูนะครับ จะเป็นการเช็คชื่อเข้าชั้นเรียนวิธีนี้นะครับ นักเรียนทราบแล้วนะครับว่าวิธีการคือยังไงคือ ผมเข้าใจแล้วครับ หนูเข้าใจแล้วค่ะ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวครูจะทำการส่งรายชื่อเข้าไปให้ในแชทของห้องเรียนของนักเรียนเองว่าใครที่มารายงานครูแล้วบ้างนะครับ แต่ขอร้องนักเรียนอย่าบอกเพื่อนกันเองนะครับว่า คุณครูสมิธสั่งให้ทำแบบนี้สั่งให้ทำแบบนี้ มันไม่เกิดประโยชน์ต่อนักเรียนที่ไม่ได้ดูคลิปนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วหยุดอยู่บ้านก็สามารถเรียนรู้ได้นะครับ ก็ตอนนี้ จะกลางเดือนแล้วก็ยังไงก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ ตอนนี้อากาศหนาวมาก นะครับ ก็ ใส่เสื้อกันหนาวห่มผ้าด้วยหนาๆนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยเดี๋ยวจะเป็นไข้ตัวร้อนเปล่าๆนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ